Unlock Digital.
ในระบบปฏิบัติการของคอมพิวเตอร์ที่เป็นระบบ Windows มีโหมดการทำงานรูปแบบหนึ่ง ออกแบบไว้สำหรับคอยช่วยเหลือผู้ใช้งานในกรณีที่เครื่องคอมพิวเตอร์มีปัญหาบางอย่าง นั่นก็คือ Safe Mode โดยระบบจะจำกัดการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์ แสดงผลหน้าจอเป็นสีดำ พร้อมกับมีข้อความระบุคำว่า Safe Mode ไว้ที่มุมทั้ง 4 ของจอ โหมดนี้จะช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถวินิจฉัยและแก้ไขความผิดปกติของเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ ถือเป็นโหมดพิเศษที่มีความสำคัญอย่างมากในระบบปฏิบัติการ Windows สำหรับรายละเอียดปลีกย่อยของโหมดนี้ ผู้ที่ไม่เคยเข้าไปใช้งานเลยอาจจะนึกภาพไม่ออกว่า Safe Mode มีฟังก์ชันอะไรให้เราเข้าถึงได้บ้าง โดยหลักๆ Safe Mode จะแบ่งการทำงานเป็น 3 รูปแบบด้วยกัน ประกอบด้วย รูปแบบที่ 1 Safe Mode คือโหมดที่ถูกจำกัดการทำงานแบบเต็มรูปแบบ สามารถใช้งานฟังก์ชันและโปรแกรมได้บางอย่างเฉพาะที่ระบบอนุญาตเท่านั้น ต่อมาคือรูปแบบที่ 2 Safe Mode with Networking คือแม้ว่าคุณจะเข้าสู่ Safe Mode ก็จริง แต่สามารถใช้งานระบบเครือข่ายและอินเทอร์เน็ตได้ และรูปแบบที่ 3 คือ Safe Mode with Command Prompt โดยหน้าจอจะเป็นแบบ DOS เหมาะกับผู้ที่มีความชำนาญในการใช้งานคำสั่ง Command Line อย่างไรก็ตามหากมีผู้ใช้งานที่สนใจหรือต้องการทดลองเข้าสู่โหมดการทำงานนี้ สามารถทำได้ 2 รูปแบบ คือการเข้าแบบปกติ จะทำตอนที่เปิดเครื่องใหม่ โดยให้คุณกด F8 ติดๆกัน เมื่อหน้าจอคอมพิวเตอร์ขึ้นสัญลักษณ์ของ Windows จากนั้นระบบจะพาไปยังหน้าต่าง Advanced Boot Option ให้กดเลือก Safe Mode แล้วกด Enter ระบบก็จะพาเราเข้าไปสู่ Safe Mode ทันที ต่อมาคือการเข้าแบบอัตโนมัติ โดยให้กดปุ่ม Start แล้วพิมพ์คำว่า msconfig เข้าไปในช่องค้นหา ระบบจะทำการเปิดหน้าต่าง System Configuration ขึ้นมา จากนั้นให้คลิกที่แถบ Boot เราก็จะเห็นเมนู Boot Option อยู่ด้านล่าง ให้กดเครื่องหมายถูกที่หน้าคำว่า Safe Boot แล้วกดปุ่มโอเค ระบบจะให้ยืนยันการ Restart เครื่องใหม่ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะพาเข้าสู่หน้าต่าง Safe Mode โดยอัตโนมัติ ทั้งนี้ความสำคัญของ Safe Mode นั้นมีหลายประการ ซึ่งการที่เครื่องคอมพิวเตอร์ถูกจำกัดความสามารถ ให้รันได้เฉพาะไฟล์ระบบที่สำคัญและไดรเวอร์บางตัวที่จำเป็นเท่านั้น ส่งผลให้ Safe Mode กลายเป็นระบบที่สามารถช่วยให้ผู้ใช้งานรอดพ้นจากความเสียหายได้ทันทีที่เกิดกรณีฉุกเฉิน เพราะ Safe Mode จะพาผู้ใช้งานเข้าไปแก้ไขข้อผิดพลาดต่างๆ ที่เกิดจากระบบปกติได้ เช่นกรณีที่ติดตั้งไดรเวอร์หรือโปรแกรมบางตัว แล้วมีปัญหากับระบบทำให้ไม่สามารถเปิดเครื่องได้ การเข้าสู่ระบบด้วย Safe Mode จะทำให้เราถอนการติดตั้งโปรแกรมที่มีปัญหาออกได้ หรือในกรณีที่เราอยากจะลบไฟล์ออกจากเครื่อง แต่ไม่สามารถทำได้เพราะข้อมูลนั้นๆถูกใช้งานอยู่ Safe Mode จะช่วยให้เราเข้าไปลบไฟล์นั้นได้ หรือการ Copy ไฟล์สำคัญก็เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะเวลาที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณเปิดเข้า Windows ไม่ได้ Safe Mode สามารถช่วยให้คุณเข้าไป Copy ไฟล์สำคัญออกมาได้ แม้ว่า Safe Mode จะมีติดเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows ทุกเครื่องก็ตาม แต่เชื่อว่ายังมีผู้ใช้งานอีกจำนวนไม่น้อยที่เข้า Safe Mode ไม่เป็น ดังนั้นเมื่อคุณปลดล็อกความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ Safe Mode แล้ว เปิดคอมพิวเตอร์ครั้งหน้า อย่าลืมลองเข้าไปทดสอบระบบกันดูนะคะ ไม่แน่คอมพิวเตอร์เสียคราวหน้า คุณอาจจะซ่อมมันด้วยตัวเองก็เป็นได้